ดูครับพี่น้อง ไปขายของ กลับมานี่ครับ ดู
ดึงได้ไหมพ่อ
ดึงไม่ขึ้นแน่ครับล้มเลยครับนี่ ไปขายของกลับมานี่ดู ดีครับศาลพระภูมิไม่ล้ม ดู หมดเลย
ไม่โดนศาลพระภูมิ
ไม่โดน
ฮะ
ดูไม่โดนไม่โดน โอ้โหหักเลยโอ้มันหักเลยโอ้ โอ้โหมันหักงัดขึ้นมาหมดเลยเนี่ย เหมือนโดนอะไรฟันเลยอะ
ฮะ
เหมือนโดนอะไรฟันเลยดู ที่ความที่มันหัก
มันโค้งไง
หมดเลย มันหนักลุกยอมไหวไหมเนี่ย พรุ่งนี้พ่อต้องค่อยๆตัดเนี่ยไม่ได้หรอกยกไม่ได้ หนักมาก
เนี่ยเห็นไหม มันถอนรากนี่
นี่ไง
ผมยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะเนี่ย
ไม่เกี่ยวหรอกมันถอนรากขึ้นมาเลยเห็นไหมน่ะ
พื้นมันมันมันในเนี่ยพื้นมันเป็นโพรงข้างล่าง
มันโพง
เปิดเครื่องได้ไหมผมยังไม่อาบน้ำเลย
อืมหมดเลย
ไม่ได้สายไฟ